สวัสดีครับ บ่าวดินสวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี FC นะครับ พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยครับ พี่น้องทั้งต่างแดนนำเด้อครับ อีพ่ออีแม่ทั้งบ้านครับ มื้อนี้บ่าวดิน บ่าวบอย บ่าวโจนะครับ สิมาเลาะเบิ่งเห็ดอีกมื้อหนึ่งครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานแหน่เด้อครับ บ่าวบอยแดนดินอีสานนำครับ บ่าวบอยกับบ่าวดินเฮ็ดคนละช่องนะครับ แต่ว่าอยู่บ้านเดียวกันนะครับ หลังเดียวกันนะครับ ครอบครัวเดียวกันนะครับ เป็นกำลังใจ แล้วมาลุ้นนำกันครับ มาลุ้นนำกันครับผม ครับ พี่เพ็ญคนสวยครับ
ตาบ่าวบอยครับ บัดนี้ครับ
<laughs> เพิ่งมาฮอดครับ ใหญ่เพิ่นมาฮอดก่อนนะครับ
เพิ่นมาจน
พี่เพ็ญมาแต่เช้าพุ่นบ่ครับ
แม่น ว่าสิหาไปนี่แล้วก็สิเมือ
ครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผมพี่น้อง
ผมมาหาสิบ่ได้แน่บ่
ได้ ได้ มันหันค่อยหาไปหาไป
มันสิออกลามไปเบิดอยู่นี่เนาะครับใหญ่เนาะ
เห็ดของเขามันออกนี่ล่ะ อ๋อ มันหันก็ไปได้อยู่หันหม่องนึงก็ไปเก็บสีก็อยู่
ครับผม ครับ เห็นอยู่ มาลุ้นนำกันครับ ดอกแรกแหกหมานครับ นี่ครับ
นี่จังได๋ เฮ็ดอีก เฮ็ดอยู่ค่ะ
คุณยายไพหมานล่ะครับ เห็ดเผิ้งข้าวสองดอกพี่น้อง
เห็ดเผิ้งข้าวพี่น้อง เขาอยู่นี่สองสามดอก งามอยู่เด้พี่น้อง มันหันผู้น้อย มันหันเฒ่าไหม
มันบ่เฒ่าดอกครับ กำลังงามครับ โอ้ ดอกงามๆเลยคุณยายไพ เห็ดเผิ้งข้าวจุ่มหนึ่งดอกงาม
ๆ เห็ดจุ่มหนึ่ง
สี่ห้า สี่ห้าดอก
ใส่
นี่
โอ้ เผิ้งข้าวดอกงามครับ
นี่ใหม่
เป็นกอเป็นกอเลยพี่น้อง นะครับ
โอ้ย เอาดินมาแล้ว
เป็นกอเป็นกอครับ ดอกสั้นๆ ขาตันๆ เลยครับ นี่ นี่ไงพี่น้องครับ โอ้ย ดอกงามครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ เห็ดเผิ้งข้าวพี่น้องครับ นี่ครับ ออกเป็นเงาๆ เลยพี่น้อง ว้าย เบิ่งพี่น้อง ตัดขาครับ เพื่อให้เชื้อเพิ่นอยู่คือเก่าครับ นี่พี่น้องครับ ครับ นี่ครับ นั่น เห็ดเผิ้งข้าวครับ โอ้ พี่น้อง สองดอกบ่าวโจ้ เห็ดเผิ้งข้าวครับ ดอกกระจิตริด แกงแซ่บๆ หวานๆ ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้งยูคาออกอยู่ป่าเดียวกันครับพี่น้อง
ป่าผม
โอ้ นี่ครับ ครับ โอ้ พี่น้อง ตั้งกล้องกัน
เจ้าเอาต้มแล้วบ่ กินอยู่บ่ ได้กินแล้วบ่
ยังครับ ต้ม
ต้ม บักแข้งกระโดนไปขนาด
ครับ ครับ นี่ก็คือบริเวณนะครับ ป่าที่บ่าวดินมาหานะครับ เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้งขมนะครับ เพิ่นสิเกิดอยู่ตามกอแฝกลักษณะนี้ครับ นะครับ กอแฝก มีแต่กอแฝกทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ้งข้าวดอกนี่พี่น้องครับ แน่ โอ้ เกิดอยู่ในฮูครับ มันเป็นฮูหลุบลงไปพี่น้อง เบิ่งบ่าวดินขออนุญาตขวดออกก่อนนะครับ ขวดออกจากฮูครับพี่น้อง วาดขาพี่น้องครับ ขาแบบยาวเลยครับ โอ้ อิหยังล่ะ มันคือเกิดอยู่ในฮู สองดอกงามๆ พี่น้องครับ เห็ดเผิ้งข้าว สองดอกสวยๆ เลยครับ อันนี้คือหลีอยู่นี่นี่ มันเป็นฮูอยู่ข้างล่าง เบิ่งเนี่ย ขายาวๆ พี่น้อง นะครับ บ่าวโจ้กำลังเอาเห็ดเผิ้งข้าวครับ
อุ้ย หัวหลุดจ่อย ค่ะ
เอาไว้กับบ่เหลือแล้วครับพี่น้อง
เออ นั่นน่ะ ละอยู่ปลายมีดน่ะ เลื่อนขึ้นมา
อุ้ย สองดอกบ่าวโจ้ โอ้ย ผู้ใดเหลือมาเคลียร์ออก โอ้ย เป็นเงาเลยพี่น้อง
อุ้ย เกิดจะนั่งครับ
เห็ดหยัง เห็ดหยัง บ่าวบอย บ่าวดิน
เห็ดผึ้งข้าวครับ นี่ครับ ผู้ใดพี่น้องเพิ่นมาเหยียบครับ หัวหลุดหัวค้อนเบิด
ไป
โอ้ย เงานะครับ เป็นเงา เป็นเงาเลยพี่น้องครับ นะครับ ออกเป็นเงา สองดอกงามครับพี่น้องครับ ครับ ว้าว โอ้ พี่น้องเป็นเงาๆ เลยครับ ครับ ครับผม พี่น้อง ครับ โอ้ สวยๆ เลยครับพี่น้อง ครับ
โอ้ ดอกน้อยเพิ่นบ่อยากซูมเลย
ดอกน้อยครับ เอาเก็บไว้คือเก่าครับ ให้เพิ่นใหญ่ไปข้างหน้าครับ ตุ่มปางงางพี่น้อง ครับ โอ้ เงานี่พี่น้องนอนราบกับดินเลยครับ ครับ โอ้ สวยๆ ครับ ครับผม โอ้ สวยๆ เลยครับ ครับผม โอ้ ดอกนี้แฮงสวยครับ ครับผม ครับ เห็ดหน้างัวครับ
เห็ดหน้างัวจ้า อันนี้มันเคลียร์ไปมันล้ม
ครับ ป๊าด มาอ้วนเลยพี่น้อง หนาอึ่งตึงเลย ผู้ใหญ่ไทยใดครับ
งาม
พี่น้อง ดอกนี้ครับพี่น้อง เผิ้งเขาครับ โอ้ เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง เห็นแล้วบ่ ดอกแบบงามเลยครับ เก็บ เก็บมาเจ้า เห็ดเผิ้งเขาครับ พี่น้อง ดอกสวยๆ เลยครับ ครับ สวยเลยครับ สวยๆ เลยครับ
มันจะอยู่เป็น
ครับผม โอ้ เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง เป็นดอกนึงครับ โอ้ย เงาบักใหญ่เลยพี่น้องครับ
ดอกเดียว
นี่ดอกนึงครับพี่น้อง นี่ดอกนึงครับ
ดอกเสือมันเป็นยังไง
ครับผม ดอกนึงครับพี่น้อง
มันขึ้น
เอาดอกนี้ก่อนมา ครับ ครับผม อู้ นี่ดอกนึงครับพี่น้อง ขาวๆ สวยๆ เลยครับ ครับผม สวยๆ เลยพี่น้องครับ
ขาเพิ่น
เห็ดเผิ้งเขาครับ
โอ้ย มีดอกหน่อยเพิ่น
ดอกนี่เห็ดบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โห ขาบักใหญ่เลย
ดอกนี้สิจิ้มเอา
เห็ดเผิ้งเข้าคุณยายไพ
แคบนี่เด้อ
นี่ครับ แคบนี่เด้อพี่น้อง ครับผม
มันก็เห็ดเผิ้ง
โอ้ พี่น้องครับ ปาดเลยบ่าวโจ้
เห็ดเผิ้งขมนี่
เก็บ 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 เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งขมครับ เกิดร่วมกันครับพี่น้องครับ เก็บคุณยายไพ
เผิ้งขมหน่อย มันคือพี่น้อง ดอกเพิ่นจะมาเป็นตาหัวแท้
เออ มันงามอยู่ เงาใหญ่ๆ ตันๆ นั่น
อ่านพี่น้อง งามบ่
โอ้ แบบสวยๆ เลยครับ เห็ดเผิ้งขม
นั่นดอกน้อยมัน โอ้ มันงาม
โอ้ ครับ ดอกน้อยๆ เพิ่นกำลังเกิดครับ เกิดบ่ทันหลายพี่น้อง มันเพิ่งดอกน้อยๆ เองครับ นะครับ เห็ดเผิ้งเขาครับ ขางามๆ พี่น้องครับ ครับ
ไหนก่อนนี่เหรอ
โอ้ พี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาครับ แนมบ่เห็นพี่น้อง มันแดดนำครับ นี่บ่าวโจ้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย เบิ่งขาใหญ่บ่ โอ้ ขาสวยๆ เลยพี่น้องครับ นั่น เห็ดเผิ้งเขาครับ <laughs> ให้ละดอกนะครับ เห็ดบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้องครับ ครับผม นี่พี่น้องดอกนี่ มันอยู่นำเหง้าแฝกนะครับ เหง้าหญ้าแฝกครับพี่น้องครับ ก็คือเอายากแน่ โอ้ สองดอกคู่แฝดเลยครับพี่น้อง คู่แฝดครับ คู่แฝด ครับผม สองดอก แสบตาครับ น้ำเหี่ยใส่ตาบ่าวดิน แสบตาเลยครับพี่น้อง นะครับ ครับผม เห็ดผึ้งเขาดอกนี่ครับ โอ้ย หนีบ หญ้าแฝกหนีบไว้เป๋เลดเปดครับ แต่ว่าขายังงามอยู่ครับพี่น้องครับ งาม ได้หลายแล้วเด้อพี่น้องครับ งามเลยครับ เห็ดผึ้งเขาผึ้งขมร่วมกันครับ ออกอยู่หม่องเดียวกัน จุดเดียวกันครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับ กระแสบหวานๆเลยพี่น้อง แกงแซ่บคือหยังนี่ครับ
ดอกน้อยเพิ่น
ดอกน้อยเขาก็ปิดไว้ เห็ดผึ้งเขาครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่ง นี่ เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง บ่เคลียร์ใบไม้ก็บ่เห็นครับพี่น้องครับ
ดอกน้อยครับ
นั่นๆ ดอกน้อย โอ้ย ขายาวๆเลย
ดอกน้อยเพิ่นหลายแฮง
ปิดไว้คือเก่าแล้ว เอาเถอะ
เขา
โอ้ย บ่ บ่ นี่พี่น้อง ใบไม้ทับขึ้นไว้
ขามันทางไหนบ่
โอ้ย ขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่กำลังดอกหน่อยๆเลยพี่น้องครับ
พี่สองดอก
พี่น้องครับ
เขาสิบ่เอาดอกน้อยมัน
ครับ
สิเอา
ดอกน้อยมันกำลังขึ้นแบบหลายเลยครับพี่น้องครับ พุ่นพุ่นพุ่น หม่องเอากะคับแคบสิเด้อพี่น้องเด้อครับ กล้องกะอันนี้บ่ได้ บ่าวดินได้ถือกล้องเอาครับ ตั้งขากล้องก็บ่ได้ครับ ครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ขางามๆเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย โอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้ครับ อู้ ได้แบบดอกงามเลยพี่น้องครับมื้อนี้ เบิ่งแน่ อ่อนอวยสวยอยู่พี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับ ครับผม นี่ครับ ดอกนึงครับ ครับผม ดอกนึงพี่น้องครับ ดอกงามเลยพี่น้องเลย ขาขาวๆเลยครับ เห็ดผึ้งเข้าครับ เห็ดผึ้งเข้า ดอกนึงครับพี่น้อง แดดกะฮ้อนครับ ครับ ดอกนึงครับ ค่อยๆ เก็บค่อยๆ เล็มพี่น้อง ทีละดอกสองดอกครับ ก็สิได้พ่อแม่พี่น้อง พู้น เคิ่งกะตาแล้วครับพี่น้องครับ ครับผมครับ มื้อนี้บ่าวดิน บ่าวโจ้ คุณยายไพเสียบักกะแลงขาด บ่าวบอยก็สิกลับละครับ แดดฮ้อนฮ้อนครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ หาเห็ด
สวัสดีจ้า
ครับผม นี่คุณยายไพเสียบักกะแลงขาดมานำกันครับ
กลับมามันฮ้อน
ยายไพบ่ได้ไปนำบ่าวดินบ่าวบอยหลายมื้อ เพราะว่าคุณยายไพเฮ็ดเวียกอยู่บ้านครับ มื้อนี้ก็เลยชวนเพิ่นมาหาเห็ดเผิ้งข้าว แล้วก็เห็ดเผิ้งขมนะครับ ก็ได้อีหลีครับ แต่ว่าพี่น้องก็มาหลายคือกันครับ เห็ดออกบ่ทันคนพี่น้อง แต่ว่าดอกน้อยๆ มันบ่าวดินเห็นไว้น่ะแบบหลายเลยพี่น้อง เห็ดบ่ทันได้ใหญ่แฮงครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาอยู่ครับผม สามคนร่วมกันครับ บ่าวโจ้ บ่าวบอย แล้วก็บ่าวดินครับ เห็ดเผิ้งข้าวพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ
คนหลาย เห็ดมันหลาย คนหลายกว่าเห็ด
ถือว่าได้อยากได้กินอยู่ครับ ขอบคุณอีพ่ออีแม่นะครับ ทางบ้านครับผม ขอบคุณ FC ทางต่างประเทศนำครับ ขอบคุณพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับ พี่น้องพ่อแม่อยู่ทางบ้านนะครับ จับโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเบิ่งช่องฮอยดินถิ่นอีสาน แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับ เฮ็ดอ้ายน้องเฮ็ดสองช่องครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ แล้วก็บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนะครับ เฮ็ดคนละช่องแต่ว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันครับพี่น้อง หาอยากหากินครอบครัวเดียวกันเป็นพี่น้องกันนะครับ FC ถามมาว่าบ่าวดินกับบ่าวบอยเป็นพี่น้องกันบ่ เป็นพี่น้องกันครับ ลูกพี่ลูกน้องครับ แต่ว่าอยู่ครอบครัวเดียวกันครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่ติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆ สองหลังนะครับ ให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ